สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลงปลูกไม้ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกต้นไม้ในสวนนะคะ แล้วก็ทำการแยกกอ แล้วก็มาลงปลูกให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ในการลงปลูกไม้ใบของเราค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเลือกต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปลงปลูกกันค่ะ
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day.
เดี๋ยวเราจะเลือกต้นที่ มีความแน่นๆล้นๆกระถางนะคะ จะได้แยกออกไปทำให้กระถางลดการอัดแน่นในกระถาง แล้วก็ทำให้เราได้กระถางใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นต้นคล้านะคะ แล้วก็ที่เล็งไว้จะเป็นพวกฟิทูเนียนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลงปลูกนะคะ เหล่าต้นไม้นะคะ ไม้ใบที่เราทำการแยกมาจากต้นใหญ่ๆในสวนของเรานะคะ ก็จะแบ่งมาใส่กระถางทั้งหมดสามแบบนี้นะคะ ทรงแรกก็จะเป็นทรงกระถางแบบไว้เกี่ยวนะคะ เกี่ยวแขวนกับพวกสันหรือขอบชั้นต่างๆนะคะ ขอบระเบียงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นกระถางพลาสติกนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นกระถางดินเผานะคะ กระถางดินเผาจะเป็นกระถางที่มีรูพรุนระบายอากาศระบายน้ำแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แบบที่สามก็จะเป็นกระถางที่ปลูกเพื่อความน่ารักสวยงามนะคะ คือเป็นกระถางเซรามิกทรงที่มีดีไซน์มีสีสันน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะของเนื้อดินที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นดินที่เราทำการผสมเองนะคะ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการผสมแล้วก็ลงปลูกไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ วัสดุปลูกที่เราใช้บ่อยๆก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับไม้ใบอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวสับค่ะมะพร้าวสับก็จะช่วยในเรื่องของทำให้วัสดุปลูกโปร่งนะคะ อุ้มความชื้นได้ ต่อมานะคะก็คือพวกใบไม้ผุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูผุนะคะ อันนี้เขาก็จะมีธาตุอาหารนะคะ อย่างเช่นพวกไนโตรเจนนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ในเรื่องของวัสดุปลูกนะคะ อันนี้คือเพอร์ไลท์นะคะ เป็นสิ่งที่เราก็นำมาใช้กับไม้ใบหลายๆกระถางอยู่นะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นดินร่วนนะคะ ก็จะเป็นดินขุยไผ่หรือดินร่วนอะไรก็ได้นะคะ ดินปลูกของเรานะคะ ก็จะไม่ตายตัวนะคะ เราจะไม่ได้มีเป๊ะว่าต้นนี้ต้องใช้แบบไหนนะคะ ไม้ร่มรำไรที่เราเลี้ยงอยู่ในบ้านนะคะ ที่เป็นพวกไม้กระถางนะคะ ไม้กระถางไซส์เล็กๆอะไรแบบนี้เราจะใช้ดินปลูกประมาณนี้นะคะค่ะอย่างแรกเราก็รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ชิ้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เราไม่ใช้มะพร้าวสับชิ้นที่เล็กละเอียดเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะทำให้ตรงส่วนของก้นกระถางเนี่ยอัดแน่นมากเกินไปได้ หรือว่าชิ้นเล็กเกินไปเนี่ยมันก็จะหลุดทะลุออกมาทางรูระบายน้ำได้นะคะค่ะเราก็ทำการเติมดินลงไปนิดหน่อยนะคะ สำหรับกระถางแรกนะคะ เราใช้เป็นตัวพลูใบเงินนะคะ หรือซินดับซัสนะคะ อันนี้เราทำการแยกออกมาจากต้นที่มีอยู่แล้วนะคะ วางต้นไม้ลงไปนะคะ เลือกให้ได้มุมที่ถูกใจนะคะ ต้นไหนที่ดูลายรูปทรงมากเราก็หาไม้หรือตะเกียบนะคะ มาดามได้นะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับกระถางแรกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็แตกใบใหม่ขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ จะเอาต้นคล้าแววมายุรานะคะ ที่เราทำการแยกกอไว้นะคะ เป็นกอเล็กมาใส่กระถางใบนี้นะคะ แล้วก็ทำการวางต้นไม้ลงไปเหมือนเดิมนะคะ ให้ตรงกลางมีช่องนิดนึง แล้วก็วางลงไปกึ่งกลางนะคะ ปรับระดับให้อยู่ในระดับที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็กดเบาๆเหมือนเดิมนะคะ ให้ต้นไม้แน่นนะคะ ไม่โคลงเคลงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระถางที่สองตัวคล้าแววมายุรานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นคล้ากอที่เราแยกออกมาจากต้นใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีต้นไม้มากขึ้นนะคะ ก็จะได้เป็นอีกหลายๆกระถางนะคะ ไว้ตกแต่งในสวนเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปไว้มุมที่เป็นโซนกระถางดินเผาของเรานะคะ ต่อมานะคะเป็นกระถางไซส์เล็กนะคะ อันนี้เรารองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นกระถางไซส์เล็กๆ แล้วก็รูก้นกระถางเล็กนิดเดียวนะคะ เป็นต้นที่แยกออกมาจากกอที่มีอยู่แล้วเหมือนเดิมนะคะ ก็ปลูกตั้งแต่เป็นต้น เล็กๆเลยนะคะ เราก็ตอนนี้แน่นกระถางมากๆเลย เราก็เลยทำการ แยกเอาไว้นะคะ เยอะแยะมากค่ะ ถ้าเขามีการเติบโตจนแน่นกระถาง หรือว่าดินในกระถางเนี่ยมีการทับถมจนอัดแน่นมากเกินไปนะคะ ไม่มีอากาศภายในดินเลยนะคะ ต้นไม้ก็จะค่อยๆเจริญเติบโตช้าลงนะคะ หรืออาจจะชะงักการเติบโตได้นะคะ แล้วก็โรยหน้าดินเพื่อความสวยงามนะคะ ใช้หินภูเขาไฟนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ต้นนี้ก็จะมีหลายสีนะคะ ก็จะมีนอกจากสีนี้ก็จะมีสีนี้ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราแยกออกมาแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะนำไปลงปลูกนะคะ ในกระถางอื่นๆต่อไปนะคะ ที่เราให้ดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสามกระถางที่ทำให้ดูไปนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนดินต้นไม้ไม้ใบของเรานะคะ เราจะใช้วิธีประมาณนี้นะคะ เกือบทุกต้นเลยนะคะ ที่เป็นไม้กระถางที่เราปลูกเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งที่เพื่อนๆจะทำกันได้นะคะ คือการโรยหน้าดินนะคะ จะใช้เป็นเม็ด popper นะคะ เม็ดดินเผา หรือว่าจะใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะ โปะไว้ หรือจะใช้เป็นพวกหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ที่ไม่แนะนำเลยก็คือการเอาหินแม่น้ำมาโปะบนหน้ากระถางนะคะ เนื่องจากว่าเขามีการอมความร้อนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ภายในกระถางเนี่ยมีความร้อนนะคะ ทำให้ระบายอากาศได้ไม่ดีนะคะ ต้นไม้ก็จะมีปัญหาได้ง่ายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สามารถเข้าไปติดตามพูดคุยกับเราต่อได้ที่เพจ Sicha's Diary นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย